สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิง จากหลากหลายเรื่องราวสุดพิเศษที่เราคัดสรรมานำเสนอเหมือนเช่นเคยค่ะ พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคมนะคะ ซึ่งไฮไลท์ในวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ทำไมปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์ไปดูกัน อู้ใช้น้ำมันติ๊ดเดียว อืม จิกทุกโค้ง ทนทาน ผู้ใช้จริงยืนยันเฮ้ยปิกอัพต้อง
ท่องเรือสำราญ ระดับ ห้า ดาว โอชิเนียครูซมารีนา กับราคาลดพิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ภายในเรือหรูหรากับบริการอันเลิศหรูกว่า เจ็ด ห้อง เจ็ด สไตล์ ชาร์กอาหารฝรั่งเศส เรดจิงเจอร์อาหารแบบ Asian ทอสคานาอาหารอิตาเลียน โปโลกิวสเต็กชั้นดี เวฟกิวริมสระน้ำ Grand Dining Room Terrace Cafe กับโปรแกรมโรมลิสบอน เจ็ด คืน แปด เมือง ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงเรือที่โรม ฟลอเรนซ์ มอนติคาร์โล โปรวองซ์ บาร์เซโลนา คาทาเกนา ล่องเรือช่องแคบยิบรอลตาร์ ขึ้นจากท่าเรือเมืองลิสบอนโปรตุเกส ราคานี้รวม lobster มื้อเย็นทุกวัน
Focus On ในครั้งนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดา จะพาเราไปพบกับบุคคลในแวดวงสังคมคนใดที่ประสบความสำเร็จ และมีไลฟ์สไตล์ที่น่าติดตามนะคะ ไปชมกันเลยค่ะในช่วง Focus On ค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย Isuzu Mu X คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Focus On ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันชวนคุณผู้ชมมาดูงานแสดงศิลปะนะคะ ที่นอกจากจะได้เสพงาน art กันแล้วเนี่ยยังได้ร่วมช่วยเหลือสังคมค่ะเป็น charity ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้มานั่งอยู่กับกรรมการและที่ปรึกษาของ ดี เอ็ม Home นะคะ แล้วก็กรรมการค่ะของร้านปันกันค่ะ
Laugh about. Wax enthusiastic and he first don't feel sober. Being causes his own feelings. Greatest charter in life is creating.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เดินมาตื่นตาตื่นใจกับงานศิลปะที่เห็นอยู่มาก ๆ เลย ก็ต้องขอถามอนุญาตถามดรก่อนนะคะว่า ดี เอ็ม Home ค่ะ ที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็ร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ คุณผู้ชมที่เราก็เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ที่มี Product อยู่มากมาย แล้วก็ชื่อดังนะคะ อยู่ใจกลางเมือง คราวนี้ ดี เอ็ม Home เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบ ปี แล้วมีมีนำเข้าเฟอร์นิเจอร์
จะนำเข้าเฟอร์นิเจอร์เป็นส่วนใหญ่มาจากอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในฝั่งของอเมริกานี่เราจะมี Ralph Lauren
อ๋อ ค่ะ
Calvin Klein
ค่ะ
ส่วนเอ่อยุโรปนี่ก็จะมาจากอิตาลีก็จะมีของ Fendi ซึ่งเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำเข้า
ค่ะ
Fendi
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ Kartell ซึ่งเราเอามาแสดง
เอามาแสดงในวันนี้นะคะ ที่ที่ฉันว่าน่าตื่นตาตื่นใจเนี่ย เพราะว่าแต่ละศิลปินค่ะท่านผู้ชมที่มาร่วมงานในวันนี้มาร่วมแสดงฝีมือในวันนี้เนี่ยก็ล้วนเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงน่าสนใจกันทุกท่านเลยนะคะ คราวนี้ก็ต้องถามทางดีเอ็มผมทางทางปันกันช่วยเล่าประวัติให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะคือร้านปันกันนะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการนะคะที่ระดมทุนเป็นทุนการศึกษาให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะทีนี้เนี่ยงานศิลปะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เราจัดแล้วนะคะคือจุดประสงค์เราเนี่ยต้องการสร้างการมีส่วนร่วมเรื่องของการปันเนี่ยให้มันเกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนแล้วก็ในปีนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากทาง ดี เอ็ม Home ที่ได้ให้เฟอร์นิเจอร์นะคะคาเทลเนี่ยสิบชิ้นนะคะให้เรามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะแล้วเราก็ได้ศิลปินเนี่ยนะคะสิบท่าน
ค่ะ ค่ะ
มาสร้างสรรค์งานศิลปะบนเฟอร์นิเจอร์นั้นเนี่ยแล้วมาเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กในมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม นอกจากใครจะชอบสะสมงานศิลปะแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าได้ร่วมทำบุญกันด้วยค่ะ ช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะคะ คราวนี้เราอยากให้เล่าให้เราฟังกันนิดนึงค่ะว่าศิลปินทั้งสิบท่านเนี่ยมีใครบ้าง
ค่ะ คือจริงๆแล้วศิลปินทั้งสิบท่านเนี่ยเราก็มีทั้ง คือตั้งแต่นะคะเก้าขวบเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นคนแรกเลยจะเป็นเยาวชนเลยนะคะศิลปินรุ่นจิ๋วของเราเนี่ยอย่างน้องขมิ้นนะคะกิ่นศักดิ์เนี่ยคือน้องเนี่ยก็เป็นคนชอบวาดรูปเราก็คือเราอยากจะเสนอให้เห็นว่าการที่จะใช้ศักยภาพในการมาปันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องจำกัดที่อายุหรือว่าวัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่น้องขมิ้นเองศิลปินท่านอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างคุณซินซิงคูล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ซึ่งเราจะเห็นภาพลักษณ์ว่าเป็นนักร้องแต่จริงๆแล้วก็มีฝีมือทางด้านศิลปะสวยงามมากนะคะแล้วก็ยังจะมีคุณนิ้วกลมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี พี เซเว่น นะคะ
ค่ะ
มีคุณโอฟูตองนะคะแล้วก็จะมีคุณชลิตซึ่งคุณชลิตก็อาจจะรู้จักกันดีในแวดวงศิลปะเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางนู้นก็จะมีคุณจิตศิลป์นะคะที่เป็น
ค่ะ
จากทางเกรฮาวนะคะแล้วก็มีสตูดิโอจิ๋วเนี่ยก็จะเป็นร้านที่จำหน่ายงานเกี่ยวกับศิลปะ
ค่ะ
แล้วเราก็ยังจะมีไม่ใช่แค่เป็นบุคคลเรามีเป็นบริษัทที่สร้างสรรค์งานศิลปะสร้างสรรค์งานโฆษณาอย่าง Visionary Group นะคะซึ่งก็มาสร้างสรรค์ด้วยหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายทั้งเป็นทั้งเยาวชนเป็นทั้งบริษัทห้างร้านนะคะ
ค่ะ
ทุกคนมีสามารถมีส่วนในการมาสร้างโอกาสทางการศึกษาได้ทั้งนั้น
ค่ะแล้วก็ที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีโอกาสได้เดินดูผลงานของศิลปินทุกท่านที่มาร่วมคือผลงานออกมาเนี่ยให้ร่วมให้ร่วมสามารถใครอยากเป็นเจ้าของนี่ก็สามารถซื้อไว้ครอบครองได้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เงินส่วนนี้ก็จะไป
ไปเป็นทุนการศึกษาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป็นทุนการศึกษา ค่ะน่าสนใจมากนะคะแล้วก็ข้อมูลต่อไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพบกันในเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ
ท่องเรือสำราญระดับ ห้า ดาว โอชิเนียครูซมารีนา กับราคาลดพิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ภายในเรือหรูหรากับบริการอันเลิศหรูกว่า เจ็ด ห้อง เจ็ด สไตล์ ชาร์กอาหารฝรั่งเศส Red Ginger อาหารแบบ Asian ทอสคานาอาหารอิตาเลียน โปโลกิวสเต็กชั้นดี เวฟกิวริมสระน้ำ Grand Dining Room Terrace Cafe กับโปรแกรมโรมลิสบอน เจ็ด คืน แปด เมือง ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงเรือที่โรม ฟลอเรนซ์ มอนติคาร์โล โปรวองซ์ บาร์เซโลนา คาทาเกนา ล่องเรือช่องแคบยิบรอลตาร์ ขึ้นจากท่าเรือเมืองลิสบอนโปรตุเกส ราคานี้รวม lobster มื้อเย็นทุกวัน The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทสนามกอล์ฟที่โอบล้อมด้วยภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา ร่มรื่นด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับข้าราชการ จ่ายกรีนฟรีเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมแคดดี้ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จองได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ท ล่มหลวง
ค่ะกลับมาติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ เรื่องราวของงานอาร์ตค่ะที่ได้ทำบุญกันไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากจะถามทางด้านปันปันปันกันนะคะ ว่าวันนี้นอกจากที่ศิลปินมาโชว์งานแล้วเนี่ยดิฉันเห็นว่ามีงานอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย งานอาร์ตพวกนี้ มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็คือว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยมันมาจากงานศิลปกรรมยุวพัฒน์นะคะซึ่งเป็นงานศิลปะซึ่งเราจัดประกวดเนี่ยมา สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีแล้วนะคะถ้าจะได้เห็นจากทางด้านหน้านะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ผลงานของน้องๆจากทั่วประเทศที่ส่งเข้ามาประกวด
อืมเป็นผลงานของเด็กนักเรียนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ประถมเลยจนถึงมัธยมนะคะแล้วก็มีหลากหลายมากซึ่งอันนี้เรานำมาจำหน่ายรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็กลับไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆในมูลนิธินะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นผลงานของที่เป็นผู้บริจาคที่เป็นบุคคลนะคะ
ค่ะ
ที่พอรู้ว่าเรามีงานอย่างเงี้ยแล้วอยากเข้าร่วม
ค่ะ
ก็ส่งมาบริจาคแล้วก็มีของทางที่เป็นสตูดิโอที่เป็นการรวบรวมของศิลปินเนี่ย
ค่ะ
หลายๆท่านเลยอย่าง Hof Art เนี่ยก็
ค่ะ
นำภาพของศิลปินหลายๆท่านเนี่ยมาร่วมช่วยด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีทางสถาบันต่างๆเนี่ยบางทีก็เอามาร่วมช่วยกันนะหลากหลายมากที่สามารถมาชมได้ภายในงานนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆในงานนี้เราก็จะมีร้านเหมือนเป็นปันกันจำลองอะค่ะคือร้านเราเนี่ยจะเป็นร้านที่นำของที่ได้รับการปันแล้วก็มาเปลี่ยนจำหน่ายเป็นทุนการศึกษานะคะรายได้ทั้งหมดในจากกิจการในร้านเนี่ยเราจะเป็นทุนการศึกษาทั้งหมดเราก็จะจำลองร้านเราว่าของที่เราจำหน่ายของที่เราได้รับการปันเนี่ยหรือบริจาคเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้สามารถมาจับจ่ายได้ค่ะในงานเช่นกัน
ค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะเพราะนอกจากจากศิลปินชื่อดังแล้วที่มีวาดผลงานนะคะบนเฟอร์นิเจอร์ที่น่าสนใจมากแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะคะใครที่เป็นรักงานอาร์ตรักงานศิลปะนะคะก็ห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเราได้ ทำบุญร่วมกันด้วยค่ะอย่างนี้อยากจะทราบว่าสำหรับทาง ดี เอ็ม Home เนี่ยนะคะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมกับปันกัน
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการออกงานเป็นทางการนี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
แต่เรามีกิจกรรมร่วมกันอยู่แล้ว มีปันทางปันกันนี่ก็จะเอากล่อง
อืม
รับบริจาคของที่ใช้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในสภาพดีนะ
ค่ะ อ๋อค่ะอย่างนี้ก็คือถือว่า เวลามีคนไปไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่ ดี เอ็ม Home ก็สามารถจะมีโอกาสจะทำบุญด้วยใช่ไหมคะเรามีช่องทางไหนบ้างคะถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านนะอยากจะ เพราะดิฉันเองนะคะก็เป็นแฟนของ ดี เอ็ม Home มานานแล้วเหมือนกันก็คือเป็น Product ที่สวยงามดีไซน์สวยมากๆคราวนี้ไม่ทราบว่ามีร้านอยู่ตรงไหนบ้างคะ
อยู่ที่ทองหล่อนะคะทองหล่อสิบเก้าแล้วก็อยู่ที่พารากอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามพารากอน แล้วก็โชว์รูมที่ภูเก็ตค่ะ
อืมค่ะแล้วนอกจากตามร้านแล้วเนี่ยมีช่องทางไหนที่จะอัปเดตดูว่ามีผล product อะไรมีสินค้าอะไรใหม่ๆ
Facebook นะคะ
ค่ะ
ของ ดี เอ็ม Home นะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้าเว็บก็ได้นะคะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู เอ่อ ดี เอ็ม โฮม
ค่ะ
ดี เอ็ม โฮม ดอท คอม
อ๋อค่ะค่ะก็
ไปที่ Facebook และ ไอ จี
ค่ะ
ซึ่งจะอัปเดตข้อมูลตลอด
อ๋อค่ะก็ติดตามอัปเดตกันได้นะคะสำหรับผู้ชมที่สนใจเรื่องเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะคราวนี้ก็เรื่องของทางปันกันนะคะคุณผู้ชมที่พลาดโอกาสงานวันนี้นะคะก็ถ้าเกิดอยากจะ ติดตามผลงานแล้วก็อยากจะอุดหนุนงานศิลปะเนี่ยมีช่องทางอื่นไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วที่ร้านเราซึ่งมีทั้ง สาม สาขาในกรุงเทพคือที่ Paradise Park นะคะ แล้วก็ที่ The Nine พระรามเก้าเนี่ยอยู่ในตลาดเสรีมาร์เก็ตทั้งสองที่ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ Paseo อ่อนนุชนะคะ สาม สาขาหรือว่าถ้าจะติดตามข่าวสารหรือว่าอยากจะให้เราไปอำนวยความสะดวกในการรับของปันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปเช็คข่าวสารได้ที่ Facebook ปันกัน society dot com
ค่ะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนอกจากใครที่อยากจะเสพงานอาร์ตแล้วอยากเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยก็ยังสามารถจะได้ร่วมกันทำบุญติดตามอัปเดตกันนะคะวันนี้รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนช่วง Focus On นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งทางปันกันแล้วก็ ดี เอ็ม Home มากๆขอบคุณค่ะ
The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทสนามกอล์ฟที่โอบล้อมด้วยภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา ร่มรื่นด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับข้าราชการ จ่ายกรีนฟรีเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมแคดดี้ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จองได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ท ล่มหลวง ท่องเรือสำราญ ระดับ ห้า ดาว โอชิเนียครูซมารีนา กับราคาลดพิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ภายในเรือหรูหรากับบริการอันเลิศหรูกว่า เจ็ด ห้อง เจ็ด สไตล์ ชาร์กอาหารฝรั่งเศส เรดจิงเจอร์อาหารแบบ Asian ทอสคานาอาหารอิตาเลียน โปโลกิวสเต็กชั้นดี เวฟกิวริมสระน้ำ Grand Dining Room Terrace Cafe กับโปรแกรมโรมลิสบอน เจ็ด คืน แปด เมือง ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงเรือที่โรม ฟลอเรนซ์ มอนติคาร์โล โปรวองซ์ บาร์เซโลนา คาทาเกนา ล่องเรือช่องแคบยิบรอลตาร์ขึ้นจากท่าเรือเมืองลิสบอนโปรตุเกส ราคานี้รวม lobster มื้อเย็นทุกวัน
คุณผู้ชมคะ การทานมะเขือเทศสดนะคะ จะช่วยทำให้ผิวพรรณมีสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะว่าในมะเขือเทศนะคะ มีทั้งวิตามินซี ไลโคพีน แล้วก็แร่ธาตุอีกมากมายนะคะ ที่จำเป็นต่อร่างกาย เมื่อผิวพรรณสดใสแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย Isuzu Mu X คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
นับเป็นโครงการที่มุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมสำหรับโครงการต้นแบบหลังสวนวิลเลจที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จัดที่ดินส่วนใหญ่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สาธารณะ และชุมชน ไม่เน้นผลกำไร ที่ดินที่นำไปพัฒนาใช้เชิงพาณิชย์มีส่วนน้อย เน้นพัฒนาอย่างเหมาะสมเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม พร้อมเผยแนวทางใหม่ในการพัฒนาบริหารอสังหาริมทรัพย์ มั่นใจเป็นตัวอย่างพัฒนาอสังหาคุณภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมชุมชนน่าอยู่ และเกื้อกูลสังคมอย่างยั่งยืน ซึ่งงานนี้มีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยมีดรจิรายุ อิศรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ กล่าวต้อนรับ ณ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เมื่อค่ำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน โดยงานนี้ ดรจิรายุ อิศรางกูล ณ อยุธยา เผยถึงแนวทางการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ว่า ที่ผ่านมาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีนโยบายในการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม มุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาที่เหมาะสม และไม่ได้คำนึงถึงรายได้เป็นสำคัญ ปัจจุบันสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีพื้นที่ถือครองในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่ ซึ่งที่ดินส่วนใหญ่คือร้อยละ เก้าสิบสาม เป็นพื้นที่ให้เช่ากับประชาชนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง รวมทั้งหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม ในอัตราค่าเช่าที่ต่ำกว่าราคาตลาดมาก ส่วนที่เหลือเพียงร้อยละเจ็ดเท่านั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง ได้ให้เอกชนเช่าเพื่อพัฒนาเชิงพาณิชย์ ในอัตราค่าเช่าที่เป็นไปตามราคาตลาด ธนาคารอาคารสงเคราะห์นำโดย อังคณาปิลันโอวาท ชัยมนัส กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ จัดงานเลี้ยงแทนคำขอบคุณจากใจธอส จี เอช Bank Gives Thanks for you เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและสานสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากเกริกวานิชกุล ประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นประธานเปิดงาน ณ ห้องคริสตัลฮอลล์ ชั้น สาม โรงแรมพลาซ่าแอทธินีกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ภายในงานมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ทั้งนี้อังคณาปิลันโอวาท ชัยมนัส เผยว่า นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา หกสิบเอ็ด ปี ธนาคารอาคารสงเคราะห์มุ่งมั่นสานฝันในการช่วยเหลือประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ด้วยการบริการด้านสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ให้ประชาชนชาวไทยได้มีบ้านเป็นของตนเองมาแล้วกว่า สาม ล้านครอบครัว ดังวิสัยทัศน์ธนาคารที่ว่า ธนาคารมั่นคงทันสมัย และเป็นผู้นำสินเชื่อที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร จากความสำเร็จและการเติบโตขยายตัวอย่างต่อเนื่องของธนาคาร ก็ด้วยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกท่าน ทั้งลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ และผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญของธนาคาร ที่ได้มีส่วนร่วมสานฝัน และช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เพราะบ้านคือลมหายใจของทุกชีวิต เป็นส่วนรวมความรัก ความอบอุ่น ความสุขของทุกครอบครัว สภากาชาดไทยร่วมกับบริษัท บิ๊กคาเมร่า จำกัด จัดโครงการเปิดตาดีสู่สังคมไทย ปีที่ สาม ภายใต้แนวคิด ความรักทำให้ตาสว่าง เพื่อรณรงค์จัดหาทุนสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเปิดโอกาสให้ผู้ยากไร้ที่มีปัญหาทางสายตา ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง สภากาชาดไทยได้ก่อตั้งโครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อให้บริการรักษาและผ่าตัดแก่ผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาส ที่มีปัญหาโรคตา จนสามารถกลับมามองเห็นและช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาดำเนินงานมากว่า สิบเก้า ปี ได้รักษาผู้ป่วยมาแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย และสามารถผ่าตัดรักษาตามาแล้วกว่า สี่หมื่น ราย แต่ยังคงมีผู้ป่วยอีกเป็นจำนวนมากที่ยังรอรับความช่วยเหลือ ซึ่งสภากาชาดไทยยังต้องการเงินทุนในการสนับสนุนภารกิจของหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยอีกเป็นจำนวนมาก สภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนร่วมซื้อเสื้อยืดเปิดตาดีสู่สังคมไทย จำหน่ายในราคา สองร้อย บาท หรือสมทบทุนได้ที่กล่องรับบริจาค Love Box ที่ตั้งอยู่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายบริษัท Big Camera ทั้ง สองร้อยสิบ สาขาทั่วประเทศ คุณหญิงทรงสุดายอดมณี นายกสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมคณะกรรมการสมาคม อาทิ เรืออากาศเอกอดุลปิ่นสุวรรณ ภัควดี ทิพรักษ์สุขุม พลตำรวจโทโกศลลิมปิชาติ อาภรณ์ไกรศรีตุลารักษ์ ดอกเตอร์สาวรสอักษรนันท์ รองศาสตราจารย์ ชนิกาศิลปะอนันต์ หม่อมหลวงสุรีรัตน์วัชรีวงศ์ นิตยามหาผล ธิดาเพ็ญทวีศรี สุภชาติอังคสุวรรณสิริ เดินทางไปทัศนศึกษาพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง เยี่ยมชมศาลาเครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญกษาปณ์ พิพิธภัณฑ์จัดแสดงทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน พิพิธภัณฑ์บางลำพู เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงวิถีชีวิตของชาวบางลำพู และความเป็นอยู่ริมกำแพงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีดอกเตอร์นฤทธิ์ ชัยสูตร อธิบดีกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง ต้อนรับคณะด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเข้าชมวัดเทพศิรินทราวาส รับฟังภารกิจสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเทพศิรินทราวาส พร้อมสักการะมณฑปพระยานรรัตนราชมานิตหรือเจ้าคุณนอ สักการะพระพุทธปฏิมาประธาน ณ พระอุโบสถ วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแสดงดนตรี The World's Greatest ABBA Show โดยคณะจากประเทศสวีเดน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ สิบหก ในงานมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ดรจิรายุและท่านผู้หญิงอรนุชอิศรางกูร ณ อยุธยา วาปี ท่านผู้หญิงเหมือนจิตพิรมภักดี นินทิราโสพลพนิษฐ์ เฝ้ารับเสด็จณหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เมื่อวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สำหรับแอบบ้า เป็นวงดนตรีจากประเทศสวีเดน ที่สร้างผลงานเพลงอันเป็นอมตะระดับโลก มีเพลงยอดนิยมเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอาทิ เพลง Mamma Mia Dancing Queen รวมถึงเพลงในเกมคอมพิวเตอร์ PlayStation ABBA's SingStar ที่ประสบความสำเร็จด้านยอดขาย ซึ่งในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ สิบหก ได้มีการแสดงดนตรีชุด The World's Greatest ABBA Show โดยคณะ Arrival from Sweden เป็นผู้สืบตำนานเพลงอมตะ และนำเพลง ABBA มาจัดแสดงต่อตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนกลายเป็นกลุ่มศิลปินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลก
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกเรื่องราวสุดแสนพิเศษ เคล็ดลับสุขภาพดี และเรื่องราวในแวดวงสังคมที่จะมาอัปเดตชีวิตให้ทันสมัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ